สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสิริวัลเถิงคำภู
กับผมชื่อนายธีรพลเชื้อคำ
กับผมนายอนาวินแก้วมาครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องแผนที่อากาศ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ
แผนที่อากาศ เป็นแผนที่แสดงองค์ประกอบทางอุตุนิยมวิทยา ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง ข้อมูลต่างๆ ในแผนที่อากาศได้รับมาจากเครือข่ายสถานีตรวจอากาศพื้นผิวทั้งหลาย รวบรวมแล้วเขียนขึ้นเป็นตัวเลข รหัส และสัญลักษณ์ต่างๆ ทางอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลที่อยู่ในแผนที่อากาศจะนำไปใช้ในการคาดหมายการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่จะเกิดขึ้น
ตัวอย่างสัญลักษณ์ทางอุตุนิยมวิทยาบนแผนที่อากาศ ได้แก่ L หมายถึง ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ เป็นบริเวณที่มีอากาศร้อนยกตัวทำให้เกิดเมฆ H หมายถึง ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศสูง เป็นบริเวณที่อากาศเย็นแห้งแล้ว ฟ้าใสไม่มีเมฆปกคลุม เส้นไอโซบาร์ เป็นเส้นโค้งที่ลากเชื่อมต่อบริเวณที่มีความกดอากาศเท่ากัน มีตัวเลขแสดงค่าความกดอากาศ ซึ่งมีหน่วยเป็น hPa กำกับไว้ แนวปะทะอากาศ เส้นอาร์คหนาทึบสีแดง มีเครื่องหมายวงกลม คือ แนวปะทะอากาศร้อน เส้นอาร์คหนาทึบสีน้ำเงิน มีลิ่มสามเหลี่ยม คือ แนวปะทะอากาศเย็น เมื่อแนวปะทะทั้งสองชนกันจะทำให้เกิดฝนตก
ข้อมูลจากสถานีตรวจอากาศภาคพื้น แสดงโดยสัญลักษณ์ดังตัวอย่าง ซึ่งอธิบายได้ดังนี้ วงกลมแสดงปริมาณเมฆปกคลุมเหนือสถานี สีขาวไม่มีเมฆ สีดำเมฆมาก ลูกศรแสดงทิศทางลมที่พัดเข้าหาสถานี ขีดฉากที่ปลายลูกศรแสดงความเร็วลม ขีดยิ่งมาก ลมยิ่งแรง แนวโน้มของความกดอากาศ แสดงด้วยตัวเลขทางด้านขวามือมีหน่วยเป็น hPa ค่าบวก หมายถึงความกดอากาศสูงขึ้น ค่าลบ หมายถึงความกดอากาศต่ำลง